โตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ คนยังไม่เมาอยู่ไหน เอามาข้อแข็งไต่หามันแต่บัดดี โอ้ยเราเพิ่งขายบอดีอะเนาะกินอีกกินนะหลายอย่าข้อแข็งหลายเอาคือวางสันตีโต๊ะนี้เมาหรือยังนี่คือเป็นเดินเซเซไม่รู้เรื่องแล้วนี่เฮ้ออีแม่เฮากินเบิร์ดจักขวดแล้ว สั่งอีกแน่มันบ่พอหรอกนะสั่งอีกจักขวดนึงแน่ปัดแต่ว่าไต่โตหลายแห้งลืมเบิ่ง โต๊ะนี้เป็นตะยานแห้งวันนี้ทักทายพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้เรียนอยู่อำเภอเรื่องนกท่าจังหวัดยโสธรครับพี่น้องเมื่อนี้มาหอจอดถึงพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องพากันกินข้าวอิ่มไปมื้อนี้ กะสิอิ่มมาเนาะเพราะว่าโต๊ะน่ากินเบิร์ดสาบลาบดูบ่ยั่งสักอย่าง ค่ำคืนนี้ครับผมมาพร้อมศิลปินยกทัพนอกจากเพื่อนฟินแลนด์แล้วศิลปินโตเกียวมิวสิกเขาก็หลากหลายนะพี่น้องมาเลยมาจากเพื่อนฟินแลนด์มาเบิร์ดชูขู่ชูคนเมื่อกี้เด็กมาครบไปบรูแต่ว่าตอนนี้ขาดเพื่อนฟินแลนด์มาฟังนี่เบิ่งก่อนหนาลำโพงนี่หน้าลำโพงหน้าลำโพงโอ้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  อย่ามาคุยกันนะเพื่อนฟินแลนด์ออกร้องออกตัวให้มันนี่พระเอกเขาออกโอ้บ่รู้เรื่องยัง กอดกันมามาละกอดกันเพื่อนมีติดแฟนกันเนาะ สงสารเฮาคนบ่มีแฟนนะเป็นอย่างไรโอ้ย ฮะ หาบ่ยาก แม่มันบ่ได้หาคือยังเห็ดโปงน้ำปลาน้ำดงเนี่ยแต่เห็ดโปงก็ยังหาง่ายกว่าขอบคุณนะครับเจ้าไปพูดอะไรเจ้าคือสวยเธอนี่ จะเป็นตั้งร่องตี เป็นแดนเซอร์ตะวันแดงตีไปอยู่ตัวเกี่ยวปะล่ะ เอา เจ้าของร้านมันอยู่บ่ ไปอยู่ตัวเกี่ยวบ่ อยู่นี่เพิ่นให้จักบาท อยู่นี่เพิ่นให้คือมือละจักบาท ตีโอเค ไปหาข่อยเด้อไปหาข่อยเด้อ <laughs> ดิวงานผ่านหน้าเวทีครับผมเอ้าไปต่อครับอาจารย์ออนจีเฮ้าจวดจาดฟาดบึ้งก่อนต่อครับสวัสดีโต๊ะด้านบนด้วยนะครับอย่าเพิ่งกอดกันนะฮะ เฮ้ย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  คนอกหักอยู่ไหนผมขอมอบเพลงนี้ให้คนอกหักเด้อ สำหรับคนที่โดนแฟนทิ้งนะครับ เด็กเขา การที่เราโสดนี่เราอยากไปไหนก็ได้ใช่ไหมเจ้าจะไปหามีผัวได้มันของแข้งของขา การที่เรามีผัวเหมือนมีอะไรติดฟันเรากินอะไรก็ไม่แซ่บใช่ไหมเขาสวยป่านนี้เขาอึดปือไงป่านนี้เขาก็ <laughs> เฮ้ยบางที่ก็ต้องคิดด้วยเราสวยขนาดนี้นะ รับเงินก่อน อย่ามาว่าให้ถอดนับบักหลายใบหนึ่ง ขอบพระคุณนะครับ เทั้งสวยเทั้งใจดีขอบคุณนะครับผมเทั้งสวยเทั้งใจดีมาให้จะใบบ้องวะขอบคุณครับ <laughs> ย่องได้เบิร์ดทุกใบซ้ำบัดเนี่ย เอ้านะครับผมกวนสิไปหนามาหลัง FC เพื่อนก็ต้องอยากเบิ่งลีลาโตเกียวมิวสิกหรือว่ามือนี่ว่ามือนี่ ลีลาเฮากับธรรมดาเนาะล่ะเนาะมันนี่มาน้องโตเต้น้องโตเต้โปเตโต้ บักลาขึ้นเครื่องลูกบักลาขึ้นพี่น้องโอโมมันนี่มาโอโมโอโมขึ้นพุ่นลูก เมื่อนี้ขอเสิร์ฟสองนุ่มนี่ครับพี่น้องมาจากฟินขับขอนแก่น ตะกี้เป็นบาร์โฮสได้ชูมือเป็นแดนเซอร์พัฒนาแบบล้ำเลิศนะครับผมเป็นบาร์โฮสอยู่สบายๆไม่เป็นบอสครับผมอยากไปเต้นมาสั่นข่อยก็เลยจับมาเต้นเป็นแดนเซอร์ซ้ำซ้าได้เดือนหนึ่งแล้วมาอาจารย์ลีลาท่าทางเรา one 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 two three ไป เฮ้ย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  เฮ้ยยังไงเนี่ยเกินราคาไปปะ เสี่ยวไปปะ เฮ้ย เฮ้ย เดา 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มึงกระเดาเขาจะคนปวดขี่แล้วบอกห้ามเงย มาน้องเวฟ56ด้วยนี่น้องเวฟ56น้องเอิร์ธ5อะไรนี่58มาลูกมา อันนี้เขาแบบเซ็กซี่ฝรั่งแบบเนิบๆด้วยจานเนิบมาต้องเอาเร็วไหลเพราะว่าเขาเน้นลึกๆแน่นในมา ไหนดูซิว่าสาวตะวันแดงมุกดาหารจะเป็นยังไงลีลา เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ไอ้หนุ่มคนเนี้ย มาจากขอนแก่น ขอนแก่นโตเกียว อะโตเกียวมิวสิก อะมิวสิกมิวสิก อะเร็วขึ้นเร็วขึ้น อะเด้าขึ้นเด้าขึ้น อะเสี่ยวขึ้นเสี่ยวขึ้น อะดึงดึดดึงดึด อะดึงดึดดึงดึด ดึด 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 ดึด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  เฮ้ย มือเสาเขาก็ไปออกข่าวอีกแดนเซอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้าข่ายอนาจารงดออกงาน1 เดือนกับยากกูอีก จ้างสันเราไปออกงานหลายๆบ่ได้มีเมียจะคนพี่น้องเป็นแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกเนี่ยหามมีแฟนข่อยบอกแล้วว่าคันชูมีแฟนชูเป็นแดนเซอร์กูบ่ได้ดอกเพราะแล้วหามมีแฟนถือตองบอ เขาก็ต้องใส่5 รุม 1เอานะครับผมแก้ปัญหาวิธีการเหงาเขาจะมีเทคนิค5 รุม 1อยู่ชูมือเลข5ขึ้นมาครับ มึงนั่นแหละครับ น้องเบฟทุกวันนี้น้องเบฟคือใช้เทคนิคอะไรลูกใช้แบบว่าสูตร5 รุม 1ไหม น้องเบฟเขาจะอะไรอะไรเขาจะไม่คืออะไรคือ5 รุม 1
รุ่นนี้ หมดก๊อกครับบอส
อหย่างหมดกอกของมันเลย หมดก๊อกว่าอะไรลูก อ๋อ โอเค หมดก๊อก กูแฮงเฒ่าอยู่ กูแฮงบ่รู้เรื่องของสูอยู่ อะไรนะ อะไรนะ อันกินเหล้ากายี่ห้อคือบ้านคือเมืองเขาบ่คือเมา บ่คือบ้านคือเมืองเขาแท้ ผู้ใหญ่บ้านอินเดีย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ผู้ใหญ่บ้านอินเดีย เออ มาสิเดมากะเดมาแล้วนะ แบ่งอิหยังน่ะ 50 ยูโรบ่นี่ เออ อึบ ไว้ จะแม่นลีลาไม่ใช่อันนี้ก็ได้ แม่เฮ็ดบ่าวหลาหลาย หลายมากไก่อยู่นี่ มาแต่อุดรพุ้นนะ มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มา คันบ่ให้สิร้องเพลงแล้วบัดนี้ มา อ๋อ ชิบชิบดี อาริกาโตโกเซมัส บริคิวคีคาดา ชิบดี เดี๋ยวสรตะวันแดง ตะวันแดงมุกดาหาร สรลุกขึ้นมาเต้นนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง